าใจตนเองเท่านั้น จึงจะเข้าใจผู้อื่นได้ อันนี้เป็น คำพูดของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ เป็นคำพูดที่มีความหมายมาก คนเรามักจะไม่ค่อยเข้าใจตนเอง แล้วก็ ไม่เข้าใจคนอื่น มักจะเรียกร้องว่าคนอื่นทำไมจึงไม่เข้าใจเราทำไมคนนั้นจึงไม่เข้าใจเราทำไมคนนี้ถึงไม่เข้าใจเรา แต่เราลืมไปว่า เราเองก็ไม่ได้เข้าใจเขาเหมือนกันนะ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเราจะเข้าใจเขาได้นั้น เราต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อน จิตใจคนเราเนี่ยมันคล้ายๆกัน เราอยากจะรู้จิตใจเขา เราต้องเริ่มต้น ศึกษาจากจิตใจของเรา รู้เรา เราก็จะรู้เขาด้วย เมื่อรู้เขา มันก็รู้เรา และสำคัญคือที่ตัวรู้ อย่างไรก็ตาม เราจะเข้าใจเขาหรือเข้าใจเราได้นั้น จะต้องอาศัยเครื่องมือสำคัญ นั่นคือตัวสติ การเจริญสติเนี่ย ทำให้เรา เข้าใจตัวเราเอง เข้าใจสิ่งแวดล้อม เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต เข้าใจสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เพราะการเจริญสตินี่แหละ สำคัญมากเลยนะ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย จะเห็นว่า มีอะไรหลายๆอย่าง ที่มันเกิดขึ้น แบบเราคาดไม่ถึงอ่ะ เป็นภัยต่างๆ ภัยสงคราม ภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาติ ภัยที่เกิดจากตัวเราเอง เกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย ความเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็เรื่องทางด้านจิตใจ สุขภาพจิต ความวิตกกังวล ความหงุดหงิด ความทุกข์ สิ่งเหล่านี้นะไม่มีใครปรารถนาที่อยากจะได้พบ ได้เจอ แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เราจะควบคุมเขาได้อย่างไร ถ้าเขามีเหตุปัจจัยให้เกิด เขาก็เกิด เขาจะดับไปต่อเมื่อเขาหมดเหตุหมดปัจจัยเท่านั้น เหมือนไฟอ่ะ ไฟที่ยังลุกโชนอยู่เนี่ยเพราะมีเชื้อ เป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่ถ้าเราเชื้อไฟออกซะ เอาเหตุปัจจัยเหล่านี้ออกซะ ไฟก็จะดับลงไป จะมอดลงไป ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา ที่เราได้ยินได้ฟังมาหรือได้ประสบพบเห็นมาเนี่ย อันเนี้ยมัก จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อน ไม่เป็นไร เราเตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ช้ามันต้องเกิดขึ้นกับคนรอบตัวเราหรือใกล้ๆตัวเราก็ได้ เพราะฉะนั้น การเตรียมตัวเตรียมพร้อมเนี่ย เราต้องอาศัยตัวสติตัวนี้แหละ เป็นตัวที่จะเผชิญหน้ากับภัยพิบัติต่างๆ ยามใดที่เกิดภัยพิบัติโดยที่เราไม่คิดไม่คาดฝัน สิ่งที่สำคัญก็คือตัวสติ ถ้าเราขาดสติ ใจเราก็จะ ตกตะลึงสับสนวุ่นวาย ทำอะไรไม่ถูกแก้ปัญหาไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ แต่ถ้าเรามีสติ สตินี่แหละ เมื่อเวลามันเกิดขึ้นในขณะที่มีปรากฏการณ์ต่างๆ เขาจะนำเอาปัญญามาใช้ แก้ปัญหาได้ทันท่วงที เพราะฉะนั้น เมื่อเกิดปัญหา เกิดอุปสรรคเกิดความทุกข์ ที่ตัวเราเมื่อไหร่แล้วก็ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ ตั้งสติให้ได้ เรียกพระสติมาก่อน การที่เราเรียกพระองค์นู้นมาช่วยองค์นี้มาช่วยเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก ก็เพื่อให้มีสติเท่านั้นเอง จุดสำคัญคือให้มีสติในขณะนั้นเวลานั้นเดี๋ยวนั้น คือต้องตั้งสติให้ได้ เมื่อสติมันตั้งขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็จะขนส่งเอาปัญญามาใช้ แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีในขณะนั้นเดี๋ยวนั้น ปัญญานี่มาจากไหน มาจากการได้ยินได้ฟังได้ดูได้เห็นแล้วก็ได้ประสบได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านั้น แล้วจิตมันก็ บันทึกเอาไว้เก็บเอาไว้ อันนี้คือตัวปัญญา เก็บเอาไว้ที่จิตใจเรา เมื่อเวลาจะใช้เนี่ย ถ้าเราขาดสติ เราใช้ความรู้ใช้ปัญญาของเราไม่ได้หรอก ไม่รู้จะมาหยิบใช้ตรงไหน ไม่มีตัวสติเป็นผู้ที่ขนส่งเอาปัญญามาใช้ แต่ถ้าเรามีสติเมื่อไหร่แล้วก็ เราจะนำสิ่งที่เราสะสมเอาไว้ มาใช้ได้ทันท่วงที เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา เมื่อเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆภัยพิบัติต่างๆเราจะเป็นมากที่จะต้องมีสติ เป็นตัวนำเอา ปัญญามาแก้ปัญหา เมื่อสติสำคัญอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจึงต้อง มาเจริญให้มากๆในแต่ละวันแต่ละวัน เจริญให้บ่อยๆ ไม่ต้องรอเวลาไม่ต้องรอโอกาส ไม่ต้องรอสถานที่ไม่ต้องเลือก รู้สึกตัวได้ทันทีเลยในชีวิตประจำวันของเรา เราจะอยู่บ้านอยู่วัดอยู่ที่ทำงาน อยู่ไหนๆก็ตาม เราสามารถที่จะเจริญสติได้ทุกคนทุกแห่ง ไม่เลือกเวลาไม่เลือกสถานที่ รู้สึกตัวไปเรื่อยๆเนี่ย แต่ว่าการปฏิบัติอยู่ที่บ้าน ห่างไกลครูบาอาจารย์เนี่ย เราจะเป็นต้องอาศัยกัลยาณมิตร ที่เป็นสัมมาทิฏฐิซะหน่อย เป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมะ รู้ธรรมะเข้าใจธรรมะ มีความประพฤติดี มีสติ จิตใจมั่นคงเป็นปกติไม่หวั่นไหวอะไรง่ายๆ อันนี้ถือว่าเป็นกัลยาณมิตร คือผู้มีปัญญา สามารถบอกชี้แนะ ในสิ่งที่เราอยากจะรู้อยากจะทราบ อธิบายได้อย่างกระจ่างแจ้ง อธิบายธรรมะขั้นลึกซึ้งให้เราฟังได้ ตอบปัญหาเราได้ เราตั้งคำถามเขาก็ตอบได้ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการดับทุกข์นี่แหละ ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านธรรมะ กัลยาณมิตร ช่วยเราได้ เพราะฉะนั้นห่างไกลครูบาอาจารย์ อาศัยกัลยาณมิตรเป็นเพื่อน ในการเจริญสติ อันนั้นเป็นฝ่ายบุคคล แต่ว่าถ้าเราไม่สามารถแสวงหาเพื่อนได้ จะเป็นต้องอยู่คนเดียว หรือห่างไกลเพื่อน ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้เรามีสื่อมากมาย สื่อทางธรรมนะ หนังสือธรรมะของครูบาอาจารย์ต่างๆ เทปธรรมะ ซีดีธรรมะ mp3 เราก็เอามาฟังได้ ในยามที่ห่างไกลครูบาอาจารย์ ถือว่าสื่อเหล่านี้เป็นเพื่อนเป็นมิตรกับเราได้ เวลาจิตเราตก มีความสงสัย หรือมีความฟุ้งซ่าน อยากจะเปลี่ยนอารมณ์ เราก็ไปฟังธรรมบ้าง ฟังธรรมะ อ่านหนังสือธรรมะ เป็นเพื่อนเป็นมิตรของเรา อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเกิดปัญหา เกิดอุปสรรค เกิดความสงสัยในขณะปฏิบัติ มีหลักอยู่แล้วว่า ให้ตั้งสติให้ได้ กับปัญหาเหล่านั้น ให้เป็นผู้ดูไว้ อย่าเข้าไปเป็นกับปัญหาเหล่านั้น เวลามันเกิดความสงสัย อย่าเพิ่งหาคำตอบ ให้เป็นผู้ดูความสงสัยนั้น เอาความสงสัยนั้นเป็นสิ่งที่ถูกดูก็แล้วกัน อย่าเข้าไปเป็นกับความสงสัย เราเป็นเพียงผู้ดูผู้รู้ ผู้เห็นผู้ทราบในความสงสัย จิตมันก็จะแยก ออกมาจากความสงสัย อารมณ์สงสัยก็ส่วนหนึ่ง จิตก็ส่วนหนึ่ง สติเนี่ยพาจิตแยกได้นะ ให้เป็นผู้ดูว่าอย่าเข้าไปเป็น อันนี้หลักสำคัญเลยเวลาปฏิบัติ เมื่ออยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อนไม่มีมิตร และที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือ เราต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงกับตนเอง ปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน ทำอยู่ที่บ้านเนี่ย ต้องมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อตนเอง ต้องขยัน ขยันเจริญสติอยู่เรื่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำทั้งวัน ทำทั้งวันนี้ไม่ใช่หมายถึงว่า จะต้องนั่งอยู่ในห้องพระทั้งวัน ไม่ใช่อย่างนั้น เรามีอิริยาบถอะไร ทำหน้าที่อะไร ประกอบภารกิจอะไรก็ให้รู้สึกตัวไปด้วย ตั้งแต่ลืมตาตื่นมาตอนเช้า ก็เริ่มรู้สึกตัว จนกระทั่งหลับไปในตอนกลางคืน ก็มีสติตามรู้ไป เราทำงานอะไรเราก็รู้ตาม มันคิดอะไรเราก็รู้ตาม รู้ตาม ตามรู้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น อันนี้เราสามารถเจริญได้ทั้งวันเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเฉพาะในรูปแบบ นอกรูปแบบ เราก็ทำได้ เราจะทำได้ทั้งวันก็เพราะว่าเราทำที่นอกรูปแบบ ก็ถือว่าเก่ง และสิ่งสำคัญอีกอย่างนึงก็คือ สิ่งที่ไร้สาระ เป็นส่วนเกินของชีวิตแล้วก็ตัดออกไปซะบ้าง เพื่อการเจริญสติ บางทีไปเสียเวลา เสียความรู้สึกตัวไปกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการดับทุกข์เลย ในแต่ละวันเนี่ยมีมาก เสียเวลาไปกับสิ่งนั้นเนี่ย นอกจากสติไม่เจริญแล้วเนี่ย ความหลงก็เจริญด้วยนะ นั้นให้เราเลือกดูถ้าทำใดที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องดับทุกข์แล้วก็ วางๆซะบ้าง ต้องฝึกที่จะ ปล่อยวาง ความคิดอาการต่างๆอารมณ์ต่างๆ ความโกรธความฉุนเฉียวความหงุดหงิด ที่เกิดขึ้นในจิตในใจเรา รู้จักที่จะรู้ด้วยสติแล้วก็ปล่อยวางด้วยปัญญา เริ่มปล่อยวางออกจากจิตใจซะก่อน อันไหนปล่อยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะรู้ ไว้ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยไปเลย เราจะเริ่มเข้าใจตัวเรา แล้วก็เข้าใจคนอื่นในตอนที่รู้จักใจเรานี่แหละ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเราเนี่ยอย่าลืมเรื่องสติปัญญา ใช้สติปัญญาเนี่ย ประกอบอาชีพประกอบภารกิจต่างๆปัญหาจะไม่ค่อยเกิดขึ้น วิธีการปฏิบัติอยากให้ผลอย่างไวนั้น เราควรจะตั้งจิตอธิษฐานหมายถึงว่าปฏิฐานในชีวิตเราว่า อะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องดับทุกข์นี่ เราจะสนใจให้น้อยลงหรือไม่สนใจเลยก็ได้อันนี้จะไวมากนะอะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องดับทุกข์นี่ วางมันซะบ้าง ไม่สนใจมันซะบ้างปล่อยมันผ่านไปซะบ้างเนี่ยอันนี้จะได้รับผลไว หมายถึงว่าจะปฏิบัติได้ดีแล้วก็ พ้นทุกข์ได้ไว สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ เราต้องมั่นใจในตัวเรา เปิดใจให้กว้างว่าเราทำได้อย่าไปคิดว่าโอ้มันยากเย็นนะการเจริญสติในชีวิตประจำวันนี้มันคงทำไม่ได้หรอก อันนี้แสดงว่าเราปิดประตูตัวเองนะ เราต้องเปิดประตูใจเราคนหนึ่งที่ทำได้ ต้องมีความเชื่อมั่นในตนเองนะ เราจึงจะทำได้ เพราะฉะนั้น ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ล่วงเลยไปก็ดึงเอาอายุเราเนี่ยหมดไปแต่ละวันแต่ละวัน ข้างหลังยาวข้างหน้าสั้นหมายถึงว่าอายุข้างหน้าเหลือสั้นแล้ว เพราะเราอย่าประมาท ให้รีบเจริญสติรีบปฏิบัติธรรม เสียแต่อายุยังน้อยๆยังมีสุขภาพร่างกายดีอยู่ ความทุกข์เนี่ยยังน้อย ให้รีบขวนขวายปฏิบัติซะ เพื่อความไม่ประมาท ส่วนการปฏิบัตินั้น จะได้รับผลมากน้อยเพียงใดไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ว่าเราได้เริ่มต้น ปฏิบัติแล้ว ถ้าว่าเป็นการสะสมเหตุปัจจัย ไปสู่มรรคผลนิพพาน เพื่อการที่จะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารอีกต่อไป